ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วครับ ก็ผมอย่างนี้นะครับ เวลาการดำรงอยู่ขององค์กรทางการเมืองหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราดูสาม สามปัจจัยก็คือหนึ่งคือที่มาใช่ไหมฮะสองก็คือการใช้อำนาจและการตรวจสอบอำนาจสามคือการลงจากอำนาจ อันนี้คือปัจจัยสามสาม สามประการที่เราต้องดูใช่ไหมฮะที่มาเนี่ยฮะผมค่อนข้างจะเห็นด้วยกับข้อข้อเสนอของ Resolution นะครับว่าเอ่อ อย่างน้อยเนี่ยฮะในส่วนของ ของ สามแพร่งนะฮะก็คือทาง ที่ฝ่ายตุลาการใช่ไหมฮะสามคนใช่ไหมฮะ ฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยสองส่วนด้วยกันก็คือที่เป็นตัวแทนของพรรคข้อเสนอโดยพรรคฝ่ายรัฐบาลนะครับข้อเสนอของพรรคพรรคฝ่ายค้านแต่ว่าสัดส่วนของการได้รับความเห็นชอบเนี่ยก็คือเขาใช้เสียงข้างมากแบบสองในสามใช่ไหมฮะแต่ผมคิดว่ามันต้องมีอาจจะมีต้องมีเงื่อนไขบางประการเช่นคือทั้งต้องเกินกึ่งหนึ่งของฝ่ายฝ่ายค้านด้วยหรือเกินกึ่งหนึ่งของฝ่ายรัฐบาลด้วยเพื่อเพื่อเป็นหลักการันตีว่ามันจะต้องเกิดการพูดคุยกันระหว่างระหว่างฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลอย่างน้อยเกิดการสนทนากันนะครับว่าตัวแทนของแต่ละคนเนี่ยแต่ละฝ่ายเนี่ยมีความเหมาะสมหรือเปล่านะครับเพราะว่าคือแน่นอนว่าประชาธิปไตยมันก็ต้องหลักถือหลักของเสียงข้างมากใช่ไหมฮะเป็นสำคัญแต่ว่า มันอาจจะไม่เพียงพอใช่ไหมฮะมันมันจำเป็นแต่ไม่เพียงพอสิ่งที่จะการันตีว่าหลัก ความเป็นประชาธิปไตยได้คือมันเกิดบทสนทนาระหว่างฝ่ายกันนะฮะที่มันสามารถจะหาทางออกทางเลือกนะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ยฮะ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยทั้งทั้งเก้าคนเนี่ยที่มาจากข้อเสนอจากสามฝ่ายนะฮะก็ต้องได้รับการยอมรับจากที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะครับต้องย้ำนะฮะไม่ไม่รวมวุฒิสภานะครับต้องได้รับการ ยอมรับจากทางสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนและต้องมีหลักการันตีว่าจะต้องผ่านกึ่งหนึ่งของฝ่ายค้านด้วยนะครับผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่ที่จะทำให้เกิดการถกเถียงแลกเปลี่ยนกันนะครับก่อนที่จะไปเรื่องการอำนาจครับ ผมมีคือคือเวลาเราจะศึกษาศาลรัฐธรรมนูญหรืออะไรเงี้ยฮะเราก็ศึกษาผ่านคำวินิจฉัยบทบาทของเขานะฮะแต่จริงๆแล้วมีบทบาทหนึ่งที่ที่เราอาจจะละเลยไปศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยฮะมีหลักสูตรหนึ่งนะฮะอันนี้ผมก็ได้อภิปรายตอนที่ทางศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมา เผยแพร่รายงานของตัวเองนะฮะหลักสูตรนั้นชื่อว่าหลักนิติธรรมเพื่อประชาธิปไตยนะฮะมาผ่านมาแล้ว สิบสอง สิบสาม รุ่นแล้วนะฮะไอ้ข้อมูลรุ่นที่สิบสองเนี่ยฮะน่าสนใจมากครับมันสะท้อนอะไรหลายอย่างนะครับแต่ว่าผมจะไม่บอกว่าอะไรหลายอย่างนั้นนะครับแต่ผมขอข้อเท็จจริงว่า จำนวนของคนที่ ที่มาเป็นหลักสูตรนี้ฮะ ก็คือ ประกอบด้วยข้าราชการพลเรือนเนี่ยตำรวจทหารระดับสูงเนี่ยฮะสิบสามคนนะครับผู้บริหารองค์กรอิสระแล้วก็บอร์ดสำคัญสำคัญหกคนนะฮะฝ่ายตุลาการและกระบวนการยุติธรรมที่เกี่ยวข้องนะฮะสิบสองคนนะฮะแล้วก็ผู้บริหารโรงพยาบาลสถาบันการศึกษาแปดคนอื่นๆอีกหนึ่งคนแต่ที่น่าสนใจครับก็คือกลุ่มทุนนะฮะเป็นจะเป็นเอ่อเรียกว่าประธานบริบริหารอะไรต่างๆเนี่ยฮะที่เป็นระดับนำของกลุ่มนั้นนะจำนวนสิบเอ็ดคน นะครับและเจ็ดในสิบเอ็ด เป็นทุนประเภทหนึ่งนะฮะทุนพลังงานครับอันนี้เราจะไม่บอกว่าหลักสูตรนี้เป็นอะไรแต่ว่ามันก็มีข้อวิพากษ์วิจารณ์นะครับของหลักสูตรต่างๆบรรดาหลักสูตรปหลักสูตรอะไรต่างๆนะครับซึ่งมันมีงานวิจัยนะครับของอาจารย์นวลนวลน้อยตีรัตน์นะครับและคุณภาคภูมิ วานิชกะนะครับแล้วอยู่ใน โครงการวิจัยสู่สังคมไทยเสมอหน้าการศึกษาโครงสร้าง โครงสร้างความมั่งคั่งและโครงสร้างอำนาจเพื่อการปฏิรูปนะฮะซึ่งเป็นหัวหน้าทีมก็คืออาจารย์ผาสุก พงษ์ไพจิตรนะครับ ข้อสรุปของ งานวิจัยที่ไปศึกษาบรรดาหลักสูตรพิเศษต่างๆนะฮะบรรดาหลักสูตรปอะไร ต่างๆนะที่องค์กรอย่างสถาบันต่างๆทำหลักสูตรขึ้นมานะครับของอาจารย์น้อยเนี่ยแล้วก็คณะเนี่ยฮะได้ให้ข้อข้อค้นพบไว้ในงานวิจัยในปีห้าหกนะครับว่า หลักสูตรเหล่านี้ไม่ต่างอะไรกับการจัดตั้งกลุ่มผลประโยชน์หรือการหาพวก เพื่อเพิ่มช่องทางและพลังในการผลักดันผลประโยชน์ขององค์กรหรือจัดหลักสูตรการศึกษาที่เป็นข้ออ้างในการรวบรวมบุคคลภายนอกองค์กรที่มีหน้าที่กำกับดูแล การทำงานหรือพิจารณาอนุมัติผลประโยชน์ขององค์กรมาสู่กระบวนการกล่อมเกลาเพื่อให้บุคคลเหล่านั้นเชื่อในเป้าหมายเดียวกัน นะ เป็นการการเป็นเพื่อนร่วมรุ่นนะครับร่วมหลักสูตรได้รับการตอกย้ำมากเกิดเป็นเครือข่ายผู้บริหารระดับสูงมีบทบาทเป็นเงื่อนไขของความไม่เท่าเทียมกันในทางเศรษฐกิจการเมืองทั้งในระดับการแสวงหาผลประโยชน์เฉพาะกลุ่มและก็ระดับของโครงสร้างอำนาจในตัวของมันเองอันนี้เป็นข้อสรุปของงานศึกษานะครับเราจะไม่บอกว่ามันเกี่ยวกับหลักสูตรอะไรนะหลักสูตรของตุลาการของศาลรัฐธรรมนูญหรือเปล่านะครับแต่ว่าหลักสูตรประเภทนี้มีลักษณะแบบนี้แล้วก็การที่มีสัดส่วนของกลุ่มทุนเหล่านั้นไปอยู่เชื่อมโยงกับอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเราก็จะไม่ไม่บอกนะครับเราพูดแค่ข้อวิจัยกับข้อเท็จจริงมานะครับก็พิจารณากันนะครับ ในส่วนของที่มานะครับผมก็ยังสนับสนุนข้อเสนอเห็นด้วยกับข้อเสนอของ resolution เพียงแค่การรับรองเนี่ยอาจจะต้องมีการันตีเรื่องของฝ่ายค้านเนี่ยต้องต้องเกินกึ่งหนึ่งนะครับเพื่ออย่างน้อยเกิดการพูดคุยกันนะครับทีนี้เรื่องของอำนาจนะครับผมคิดว่าเอ่ออันนี้ยังไม่ได้บอกว่าต้องควรดำรงอยู่หรือหรือหรือไม่ควรดำรงอยู่ใช่ไหมผมคิดว่าควรปฏิรูปนะฮะซึ่งไม่เท่ากับล้มล้างนะครับ ก็ศาลรัฐธรรมนูญควรจะปฏิรูปนะฮะไม่ไม่เท่ากับล้มล้างนะครับดังนั้นอำนาจเนี่ยควรจะมีเพียงแค่เรื่องของการ ตีความกฎหมายนะครับที่มันขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญหรือเปล่านะครับที่ออกโดยสถา สถาบันนิติบัญญัติอะไรต่างๆเนี่ยฮะแล้วก็ตีกรอบอำนาจขององค์กรตามรัฐธรรมนูญต่างๆเนี่ยเพราะว่าเวลามีความขัดแย้งว่าอันนี้เป็นอำนาจฉันหรืออำนาจเธอกันแน่นะฮะก็ศาลรัฐธรรมนูญก็คงจะต้องมาทำหน้าที่ในการวินิจฉัยนะครับในส่วนของอำนาจอื่นๆนะครับผมคิดว่าจะต้อง แก้ไขนะครับอย่างเช่นอำนาจในการยุบพรรคนะฮะซึ่งอันเนี้ยก็แก้ในระดับพรบพรรคการเมืองได้เลยนะครับก็ผมคิดว่าไม่ควรมีการยุบพรรคนะฮะ ไม่ควรมีการยุบพรรคพรรคควรจะสูญสิ้นสลายไปด้วยการที่ที่คนไม่เลือกนะครับหรือถ้าหากว่ายังจะมีอยากจะมีจริงอยากจะมีอยากจะมีไว้หน่อยนะฉันอยากจะมีแหละก็ควรเอาตามหลักการกรรมาธิการของเวนิสใช่ไหมครับเรื่องของกระบวนการยุบพรรคเนี่ยควรจะเป็นกระบวนการสุดท้ายแล้วนะหลังจากที่แบบมีการห้ามปรามมีการเบรกมีการอะไรแล้วจนกระทั่งเขาไม่ยอมเนี่ยสุดท้ายและไอ้กระบวนการปฏิบัติการที่จะเรียกว่าล้มล้างการปกครองเนี่ยจะต้องเป็นการใช้กำลังด้วยนะครับในการที่จะล้มล้างการปกครองและกระบวนการในการไต่สวนจะต้องให้เสรีภาพและความเป็นธรรมในการไต่สวนด้วยนะครับเหล่านี้และรวมไปถึงถ้าหากว่าเป็นการวินิจฉัยไม่ใช่การตัดสินใจของคนใดคนหนึ่งก็ลงโทษที่บุคคลนั้นนะฮะไม่ใช่ลงโทษทั้งพรรคพรรคมันไม่ใช่แค่ของกรรมการบริหารพรรคไม่ใช่ของของเอ่อคนใดคนหนึ่งเท่านั้นนะฮะแต่พรรคเป็นของสมาชิกเป็นของเป็นที่รวมของความฝันเป็นที่รวมของความต้องการของประชาชนที่เขาเลือกมาอีกนะครับดังนั้นไม่ควรมองพรรคการเมืองเป็นของบุคคลใดบุคคลหนึ่งด้วยนะครับแล้วการยุบพรรคไม่ควรจะ กระทำการง่ายนะครับกลับกันควรจะส่งเสริมการเกิดขึ้นของพรรคการเมืองนะฮะมากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็เรื่องของ จริยธรรมก็เช่นกันนะครับผมคิดว่า ที่คุณเศรษฐาโดนเนี่ยฮะผมคิดว่าเกินไปนะครับสำหรับผมแล้วเกินเกินไปมากๆเลยซ้ำไปนะครับไอ ประมวลจริยธรรมมาตรฐานจริยธรรมเนี่ยเป็นมาตรฐานที่ออกโดยองค์กรอิสระและตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะฮะแต่กลับเอามาใช้ วินิจฉัยกับนักการเมืองหรือรัฐมนตรีซึ่งเป็นอีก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 สถาบันการเมืองหนึ่งแล้วคนวินิจฉัยก็เป็นคนที่ออกกฎกติกานั่นเองด้วยผมคิดว่ามันขัดแย้งกันในตัวเองนะผมคิดว่าอันนี้ก็ต้องต้องแก้ไขนะฮะแล้วพอดีผมไปอ่านคอมเมนต์นะฮะผมก็ไปอ่านคอมเมนต์ในประชาไทยนะฮะซึ่งกำลังไลฟ์อยู่ตอนนี้นะครับเอ่อมีคุณสมโชคนะครับก็ถามมาว่าแล้วประชาชนจะไปร้องเรียนนักการเมืองพฤติกรรมมิชอบได้ที่ไหนล่ะครับนะฮะใส่แว่นตาสีเหมือนกับว่าอุ้ยถ้าไปยุบศาลรัฐธรรมนูญถ้าไปตัดอำนาจศาลรัฐธรรมนูญแล้วเหมือนประชาชนจะไม่สามารถไปร้องเรียนได้เลยคุณณัฐชปกรณ์ก็ให้ทางสว่างท่านแล้วนะครับก็คือไปร้องที่ปปชปปชก็ส่งศาลฎีกาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้มันก็มีช่องทางนั้นอยู่นะครับแล้วตอนนี้ก็เดินคู่กันไปด้วยนะซ้ำไปนะครับและอีกทางหนึ่งก็คือผมคิดว่า เอ่อ จริงๆแล้วสสเนี่ยก็มีกรรมาธิการจริยธรรมด้วยนะครับเวลาตรวจสอบนะฮะดังนั้นผมคิดว่ากลไกของวุฒิสภาเนี่ยของของสภาไม่ใช่วุฒิสภาของสภาเนี่ยต้อง sensitive ต้อง active มากขึ้นไม่ใช่บอกว่าบางคนอนุมัติให้ลายาวไปแม้กระทั่งตัวเองมีคดีนะฮะคดีความที่จะหมดอายุความเนี่ยอนุมัติไปเนี่ยโดยที่ไม่มีการตรวจสอบเลยหรือเปล่าตรวจสอบไปแล้วไม่ได้แสดงผลของการตรวจสอบหรือไม่นะฮะไปจนกระทั่งสุดท้ายแล้วหมดอายุความ อันนี้ก็เป็นคำถามนะครับมันก็คือคือด้านหนึ่งเนี่ยเราก็เรียกร้ององค์กรที่มันแปลกๆประหลาดนะครับแต่อีกด้านหนึ่งองค์กรที่อยู่ภายใต้เสาหลักของเรียกว่าเสาหลักของประชาธิปไตยอย่างรัฐสภาเนี่ยก็ต้องทำให้ประชาชนเนี่ยเขาศรัทธาด้วยนะฮะไม่งั้นเขาจะมองไปมองหาองค์กรอื่นองค์กรทางรัฐในการที่จะมาใช้อำนาจนะครับ สุดท้ายแล้วคนที่เสียเปรียบเสียประโยชน์ที่สุดก็คือประชาชนเนี่ยครับนะครับ แล้วก็เรื่องของการตรวจสอบอื่นๆนะครับผมคิดว่าอย่างที่คุณณัชปกรณ์พูดไปนะครับก็คือเรื่องของเดิมทีเดียวเนี่ย ก็สามารถถอดถอนได้รัฐธรรมนูญ สี่สิบ สามารถถอดถอนได้เข้าชื่อถอดถอนได้ผมคิดว่าก็ควรเอากลไกนี้กลับมานะครับผมยังยกตัวอย่างคุณคนที่ที่ศาลที่ประชุมศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าอันนั้นเป็นการให้ความรู้ด้านกฎหมายนะฮะแม้ว่าค้านสายตาประชาชนบางคนบางกลุ่มและหรือทุกกลุ่มก็ว่าไปนะครับหรือหลายกลุ่มก็ว่าไปนะครับ อันนั้นก็ยากประชาชนไม่สามารถที่เข้าไปร้องเรียนได้นะครับก็ต้องให้เขาตั้งกรรมการสอบพิจารณาเองนะฮะเนี่ยแต่คือเป็นรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เนี่ยเข้าใจว่าสามารถเข้าชื่อได้แล้วก็ร้องตรวจสอบได้อันนี้ผมว่าอันนี้ก็ควรจะเอามาและอีกอันนึงคือเรื่องของข้อหาเรื่องของการละเมิดอำนาจศาลผมคิดว่าอันนี้ควรจะต้องออกเอาออกไปนะครับผมคิดว่าเอ่อ เอ่อมันควรจะต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้ในฐานะที่คุณคุณเชื่อว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนแล้วประชาธิปไตยเนี่ย มันขาสำคัญเลยคือการสนทนาแลกเปลี่ยนความเห็นดุลพินิจต่างๆเนี่ยฮะโดยเฉพาะกลับมาที่ประชาชนเนี่ยครับผมคิดว่าอันเนี้ยก็ควรจะต้องให้ประชาชนได้สนทนากับพวกท่านนะฮะไม่ว่าประชาชนเหล่านั้นจะพูดได้ในภาษาวิชาการไม่ว่าประชาชนเหล่านั้นจะเป็นพูดอย่างตรงไปตรงมาตามความรู้สึกของตัวเองนะฮะก็ควรจะรับฟังนะฮะเพื่อจะได้เกิดการกลไกในการตรวจสอบถ่วงดุลกันนะครับผมคิดว่าเหล่านี้นะครับจะทำให้ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยองค์กรตุลาการเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยสามารถดำรงอยู่ได้แล้วก็สอดคล้องกับระบอบประชาธิปไตยนะครับไม่ได้เป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบประชาธิปไตยนะครับ ครับประมาณนี้ครับ
ก็